ช่วงมหัศจรรย์ธรรมชาติบำบัด สนับสนุนโดย ดิอโรคยา โทร 0861115522
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ มหัศจรรย์ธรรมชาติบำบัด วันนี้สำหรับคนที่มีอาการปวดหัว ปวดเป็นประจำปวดเท่าไหร่ก็ไม่หาย หรือที่เรียกกันว่าไมเกรนต้องติดตามดูในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่า moedang หมอวีรชัยวาสิกดีลกนะคะ จะมาบอกเราค่ะว่าทำยังไงถึงปวดไมเกรนทำยังไงถึงจะหายจากอาการปวดไมเกรนค่ะ moedang อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตาครับ
อุ้ยบ่นกันเยอะเลยนะ
ครับอ๋อ
ไมเกรนเนี่ยปวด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 จนแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย
คุณตาเป็นไหม
บางครั้งก็เป็นเหมือนกันค่ะก็ปวดอย่างนี้แหละค่ะ
ก็เป็นนะ
มันเกิดจากอะไรอะคะ
ไมเกรนเนี่ยนะคุณตาฮะ
ค่ะ
ไมเกรนเนี่ยมันไม่มีเชื้อโรคไม่มีตัวไม่ใช่เชื้อไวรัสไม่ใช่เชื้อแบคทีเรียแต่มันเป็นสิ่งที่เรากระทำขึ้นมาเอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อร่างกายของเราเนี่ยเหรอคะ
เราสร้างขึ้นมาเองคุณตาสร้างขึ้นมาเองไม่มีใครเอาเชื้อโรคมาให้คุณตาเลย
เอาถ้าอยู่ดีๆแล้วจะไปสร้างทำให้ตัวเองเจ็บป่วยทำไมล่ะคะ
จะรู้ได้ไงว่าคุณตาอยู่ดี นะ
อ้าว
เราบางครั้งเนี่ยฮะเราไม่ทราบหรอกว่าเราที่ทำอยู่เนี่ยพฤติกรรมที่เราทำอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดโรคหรือเปล่า
อย่างเช่นอะไรพฤติกรรมอะไรคะ
นะฮะ คุณตาตื่นขึ้นมากี่โมง
ตื่นขึ้นมาเอาทุกวันนี้ตื่นตี 4:30
ตี 4กาแฟไหม
กาแฟตอนตี 5
ตี 5เนี่ยครับสิ่งนี้แหละครับทำให้คุณตาเป็นไมเกรนแล้ว
ค่ะ อ๋อดื่มกาแฟ
ตื่นเช้าขึ้นมานะฮะคุณตายังไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
ดื่มกาแฟเข้าไปแล้วกาแฟนี่ก็จะไปช็อกกระเพาะคุณตา
อ๋อ
คุณพระก็ไปทำกระเพาะก็ทำงานได้ไม่ดี
ค่ะ
นะเมื่อทำงานไม่ดีปั๊บ ก็เกิดปัญหาว่าไม่อยากบางทีไม่หิว
ค่ะ
บางทีทานข้าวไปแล้วมันไม่ย่อย
อืม
ไม่ย่อยเกิดปัญหาครับก็เมื่อกระเพาะเราไม่ย่อยเนี่ย ก็เกิดอะไรขึ้นมาฮะอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็เกิดการหมัก
ค่ะ
แล้วก็เกิดแก๊สนะเขาเรียกว่า toxin ขึ้นมาเนี่ยนะแก๊สขึ้นมาครับมันก็เข้าไปในร่างกายทุกส่วนของร่างกายเรา
ค่ะ อืม
นะร่างกายคุณตาเห็นไหมมันมีเส้นลมปราณอยู่มากมายในทั่วตัวกัน
ค่ะ แล้วมันต่อเนื่องกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ฮะมันวนเวียนฮะเส้นลมปราณใหญ่ๆเนี่ยเหมือนแม่น้ำ12สายใหญ่ๆในร่างกายเรามันแต่ละสายนี่เดินสายละ2ชั่วโมงนะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะทั้งวันทั้งคืนเลยมันเดินทั้งคืนเลย
ค่ะ ค่ะ
12ชั่วโมงแม่น้ำสายไตสายตับสายม้ามสายกระเพาะลำไส้เล็ก ปัญหาที่เกิดไมเกรนนะฮะมีอยู่สองสาย
ค่ะ
กระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหารอ๋อเป็นสาเหตุของไมเกรนเหรอ
ฮะ ก็เรียกว่าเส้นลมปราณของกระเพาะอาหารเนี่ยครับเส้นลมปราณของกระเพาะอาหารที่เดินมาเนี่ยตรงถึงนี่นะฮะ
ค่ะ เดินจากเท้าขึ้นมาจนถึงศีรษะเหรอคะ
ครับนะแล้วอีกเส้นหนึ่งคือเส้นของถุงน้ำดี
ค่ะ
ถ้าคุณตะมีปัญหากับกระเพาะเมื่อไหร่ไมเกรนก็เริ่มขึ้นมา
มิน่าคนที่เป็นไมเกรนจะถึงเคยได้ยินว่าเขาจะคลื่นเสียนอาเจียน
ครับ ครับ
แน่นท้อง
เมื่อไปหาหมอหมอก็บอกว่าไมเกรนลงกระเพาะ
ค่ะ
ความจริงแล้วกระเพาะเนี่ยทำให้เกิดไมเกรน
อ๋อ
ไม่ใช่ไมเกรนลงกระเพาะมันจะลงไปได้ไงนะฮะ
ค่ะ สาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารไม่ถูกใช่ไหมคะแล้วมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ
ครับ ครับครับ กาแฟที่คุณตะตอนเช้าไงนะฮะอันที่อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะดื่มน้ำคุณตะทานข้าวนี่
ค่ะ
ดื่มน้ำกี่แก้ว
ดื่มน้ำหลังทานข้าวไม่ค่อยอยากดื่มค่ะเพราะดื่มเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีลมเยอะแล้วเบลอ
ไม่ดื่มน้ำเลย มีลมเยอะใช่ไหมนั่นแสดงว่าคุณตาเนี่ยในท้องคุณตาเนี่ยมีลมอยู่เยอะแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ลมนี่นะฮะมันทำให้เกิดปัญหามากมายเลย
ค่ะ
นะเข้าไปในเส้นเอ็นต่างๆเราเมื่อทานข้าวแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งดื่มน้ำเยอะนะเมื่อดื่มน้ำเยอะแล้วไฟในกระเพาะเราเนี่ยก็จะทำงานไม่ได้
อืม อืม
นะกระเพาะเรามีไฟในการย่อยอาหารถ้าหากมันทำงานไม่ได้ปั๊บมันก็เกิดการหมักก็เกิดแก๊สอย่างที่ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อ๋อสมัยเด็กๆเขาถึงบอกว่าอย่าอะไรนะกินข้าวคำดื่มน้ำคำอันนั้นนี่ไม่ถูกใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ไม่ถูกต้องผู้ใหญ่นี่เขารู้มาแล้วฮะเขาเรียกว่าการแพทย์แผนโบราณเขาสอนมาแต่เด็กๆนะฮะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะฟัง
นะ
moedang พูดแล้วเหมือนกับว่าไมเกรนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีส่วนสัมพันธ์กับเรื่องราวของอวัยวะในช่องท้องทั้งกระเพาะทั้งถุงน้ำดีทั้งตับอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเกี่ยวกับความเครียดต่างๆด้วยและบางคนนี่เขาบอกว่าเขาก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพอย่างดีรับประทานอาหารแล้วแต่เขายังเป็นไมเกรนอยู่มีไหมคะ
ครับครับ เยอะแยะครับ
เออนั่นน่ะเพราะอะไรคะ
เหมือนคุณตาเนี่ยไงถามแล้วก็ทำงานก็ทำปกติดีนะฮะ
ค่ะ
ออกกำลังกายโยคะอย่างดีแต่ทำไมมีปวดไมเกรน
ค่ะ นั่นน่ะสิ
บางครั้งเนี่ยนะฮะ มันเป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขาคุณตาเราไม่ทราบหรอกฮะว่าเราทำผิดอะไรกับธรรมชาติ
อืม
ร่างกายเราเนี่ยมันเป็นส่วนของธรรมชาติ
ค่ะ
เราประพฤติปฏิบัติเนี่ยตามหลักของธรรมชาติหรือเปล่า
อืม
เรากินการอยู่นะฮะเราเนี่ยดำเนินไปตามธรรมชาติหรือเปล่า
ค่ะ
นะนอนดึกเกินไปนะปกติแล้วนอนเนี่ยอย่าให้มัน ถ้าว่าเลย5 ทุ่มไปแล้วเนี่ยนะ5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสามเนี่ยเป็นเรื่องของถุงน้ำดีกับตับเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักเลยก็ทำงานในการที่จะขจัดไขมันนะฮะขจัดสารพิษออกจากร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้หลับไม่นอนฮะตะเวนบกตะเวนน้ำไปเรื่อยๆนะมันก็เกิดปัญหากับร่างกายร่างกายจะร้อนมาก
ค่ะ
ร้อนมากเหมือนรถที่วิ่งไปใน ร้อนแล้ววิ่งไปหม้อน้ำมันเดือด
ค่ะช่วงตอนกลางคืนเนี่ยใช่ไหมคะ
กลางคืนเนี่ยนะฮะนอนดึกๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ทำคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยหาอะไรที่มัน
ยังไง
ขมๆหน่อย
ขมๆอย่างเช่นอะไรคะ
หรือ
ชาร้อนมะระเลยเหรอคะ
มาละหรือว่า มาละหรือว่าฟ้าทลายโจรหรือว่า น้ำใบบัวบก
ค่ะ
เย็นๆเนี่ยนะพวกนั้นหรือว่าบางครั้งก็ใช้น้ำมะพร้าวอ่อนก็ยังใช้ได้นะเพราะนี้ดับความร้อนหน่อย
ค่ะ
นะมันจะมีช่วงของการความร้อนอยู่2ช่วง ตอนเที่ยงคืนดึกๆกับตอนเที่ยงวันเนี่ยตอนนี้เรากำลังร้อนปิดตากำลังทำงานหนักๆต้องหาอะไรดับร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะตับถุงน้ำดีเราจะได้ไม่ร้อนมาก
ค่ะเอาอย่างนั้นนะคะถ้าจะหายจากอาการไมเกรนเนี่ยต้องมีสองแบบละการป้องกันกับการรักษา เราจะคุยเรื่องอะไรก่อนดีคะ
การป้องกันเนี่ยนะ
ป้องกันนะคะ
การป้องกันเราเรียกว่าการป้องกันเนี่ยเป็นหลักของธรรมชาติบำบัดเลยนะฮะ
ค่ะ
ป้องกันเนี่ยดีกว่าการที่จะรักษา
อืม
นะป้องกันทำให้เกิดว่าเราจะได้ไม่เกิดโรคนี้ป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ
นะเขาเรียกว่าหลักของการธรรมชาติบำบัดแต่การรักษาเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราเป็นแล้วคือรักษา
ค่ะ
การรักษานี่มันต่างกับการบำบัดนะคุณตา
ค่ะ
การรักษาเนี่ยคือการเหมือนกับเอาอาวุธ ใส่ลงไปในร่างกายเรา เช่นคุณตะเป็นไข้เหมือนก็ไปฉีดยาเป็นไมเกรนคุณตะก็ไปฉีดยากินยาลงไปเพื่อระงับไมเกรนนั้นนั่นคือการรักษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่การบำบัดเนี่ยนะฮะ มันเป็นการปลุกเร้าอวัยวะภายในให้เราให้ลุกขึ้นมาทำงาน
ค่ะ
อย่างเช่นคุณตาปวดไมเกรนคุณตาจะต้องทำไงให้ร่างกายเราเนี่ยบำบัดลุกขึ้นมาทำงาน
ค่ะ
เช่นกระตุ้นกระเพาะนะกระตุ้นถุงน้ำดีให้การไหลเวียนของเลือดลมเนี่ยปกติให้ได้
ค่ะถ้าเกิดว่ามีคนไข้ที่เป็นไมเกรนมาหาหมอแดงหมอแดงจะช่วยเขายังไงคะ
ครับ ครั้งแรกนะเมื่อมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการสอบประวัติดูก่อนประวัติในพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรมานะการกินการอยู่การนอน เป็นอย่างไรบ้าง ลำดับต่อไปเราก็จะให้มีการนวดเท้า นวดเท้าเนี่ยนะฮะมันเป็นการบำบัดที่ดีมากๆมันเป็นการกระตุ้นใช่ไหมทุกอย่างเนี่ยนะฮะเส้นลำปานเนี่ยมันต้องถูกที่เท้าหมดมันจึงกระตุ้นเลือดลมให้หมุนเวียนให้ได้
ค่ะ อ๋อ
เมื่อเลือดลมมันหมุนเวียนปั๊บ
ค่ะ
เมื่อน้ำมันไหลมันย่อมไม่เน่าคุณตะถือข้อนี้ไว้เมื่อลมปราณมันเดินปั๊บมันก็ไม่ปวดปัญหาเส้นลมปราณเห็นไหมที่เท้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาที่เท้าผมที่เท้าเล็กๆนี่นะที่เท้านี่มีจุดมากมายที่เขานวดเท้ากัน
ค่ะ
นะ เส้นนี้มันถูกต่อขึ้นมาจนถึงศีรษะได้
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดว่าแก้ไมเกรนนี่เราจะนวดตรงไหนคะจุดไหนคะ
เนี่ย ไมเกรนเนี่ยนะก็บอกแล้วกระเพาะนะกับถุงน้ำดีถุงน้ำดีจะลงมาเส้นนะเส้นทางนี้นะสีเขียวเนี่ยนะครับนะสีเขียวเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ เส้นตรงไหนคะค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันเห็นไหมมันจะขึ้นมานี่ตรงนี้เรียกสลักเพชรนะขึ้นมาสีเขียวเนี่ยจนถึง
ค่ะ
ขมับ
อ๋อค่ะชูสีเขียวๆนี่นะคะ
นะฮะ นะ อีกเส้นหนึ่งคือเส้นของกระเพาะอาหารนี่ไหมสีเหลืองเนี่ยฮะ
ค่ะ อ๋ออันนี้นิ้วกลางนะคะ
สีเหลืองขึ้นมานี่เมื่อกี้
ค่ะ
ที่กดตรงคุณตานะเจ็บนะนี่เส้นกระเพาะแสดงว่ากระเพาะของคุณตาเนี่ยทำงานได้ไม่ดีนะ
ค่ะเจ็บค่ะ อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่ากระเพาะคุณตานี่เป็นแผลหรืออะไรนะฮะเพียงแต่ว่าไม่สมดุล
อืม
การย่อยไม่ดีนะ
ค่ะ เริ่มแล้วล่ะหนึ่งก็คือหมอแดงจะนวดที่เท้านะคะเพื่อจะแก้ไมสอบประวัตินวดที่เท้าแล้วทำไงต่อคะ
สอบประวัติก่อนแล้วนวดที่เท้านะฮะแล้วต่อเรามาเราก็มา นวดกดจุดรักษาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะมีการนวดกดจุดหาจุดไหนที่มันติดมันตีบมันตัน มันกั้นเลือดลมตัวนี้เราเปิดจุดทุกจุดให้เลือดลมไหลเวียน
อ๋อค่ะต้องทำกี่ครั้งถึงจะหายคะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าการบำบัดของเราเนี่ยขอ3 ครั้งก่อนภายใน1 อาทิตย์นะฮะ3 ครั้งนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อการเก็บขยะ นะเก็บขยะร่างกาย
เก็บขยะในร่างกายเหรอ
เรามีขยะมากมายเลยคุณตา
ค่ะ
รู้ไหมว่าหากว่า มันเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณตาไม่แค่คุณตา